หากว่าคุณสลับยางเป็นประจำนะครับ ผลที่ได้จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาไปวัดตัวดอกยางที่เหลือเนาะว่ายางที่รถคันที่สลับยางตลอดเนี่ยผลที่ได้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามมาดูกัน เดี๋ยวเราจะไปดูที่ ยางที่เคยอยู่ด้านหน้าก่อนเนาะแต่ตอนนี้สลับลงไปอยู่ด้านหลังนะครับมาตามมาเลย ก็เครื่องมือที่เราใช้วัดก็จะมีตัวเวอร์เนียเนาะในการใช้วัดนะครับ โดยที่อันนี้มี3ร่องพอดีผมจะแทงไปที่ร่องกลางนะ ก็จะได้อยู่ที่ 0.6 มิลลิเมตรนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูล้อหลังที่กำลังจะไปอยู่ข้างหน้าเนาะที่กำลังทำการถ่วงล้อให้อยู่นะครับเดี๋ยวกล้องนำไปก่อนเลยไป ปกติถ้าเกิดมาสลับยางที่ร้านนะครับเราทำการถ่วงล้อให้ด้วยนะครับผมยิ่งถ้าใครที่เป็นลูกค้าของทางร้านเนาะเปลี่ยนยางกับเรา4เส้นนะครับเราสลับยางให้ฟรีครับผมเดี๋ยววุฒิเดี๋ยวผมขอวัดดอกยางแป๊บหนึ่งจิ้มไปที่ร่องกลางเหมือนเดิมนะครับ โอเค นี่ก็จะเห็นได้ว่า 0.6 เหมือนกันนะครับผมเนาะโอเคก็นี่แหละครับถ้าเกิดรถที่มีการสลับยางเป็นประจำเราจะเห็นได้ว่าดอกยางเขาจะ เรียบเสมอกันนะครับพอๆกันเนาะไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือหลังนะครับซึ่งสิ่งนี้จะช่วยให้คุณใช้งานยางชุดนั้นได้อย่างยาวนานขึ้นนะครับก็สำหรับท่านใดที่ไม่เคยสลับยางเนาะและอยากสลับยางต่อให้ไม่ได้มาเปลี่ยนยางที่ร้านเราก็ตามนะครับเราจะมีแพ็กเกจราคาพิเศษให้นะครับก็ยังไงสนใจก็เรียนเชิญครับ